สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาโดมแล้ว <laughs> วันแม่บ้าน เพิ่นไปใส่บุ หลังจากบ่ได้มาเมื่อวานนี่พี่น้องมามื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่เป็นจังไดแน่เอาทางนี้เอา ฝนตกฝนตก เพิ่นอยู่กันจังไดแน่บัดนี้เอา เดี๋ยวแวะเข้าไปเบิ่งพี่น้องครับ เด็กๆหน่อยเขาอยู่จังไดหรือเขาพัก เขาพักหมดแล้ว มีผู้ใดอยู่สำนักงานบ่เนี่ย มีผู้ใดเฝ้าเฮียนเฝ้าซานวะเอา อืม ทางทางนี้ก็เข้าปกติพี่น้องแต่น่าจะไล่ค้านล่างซะก่อนครับ ค้านบนมันขึ้นไปว่าท่านใด โอ้น้ำทางนี้มีตัวนี้ไหม คือบ่เห็นมันยีไล่พี่น้องข่อย มีไล่ไปไหน มันยีไล่เสียไปใส่เอา คือมิดแท้มื้อนี้เด็กเล็กเด็กน้อยไปใส่หมด หื เด็กเล็กเด็กน้อยไปใส่หมดคือมิดแท้มื้อนี้
นั่งหนัง
เด็กเล็กเด็กน้อยมื้อนี้เด้อซั่น
เออเออเออเขานี่ปีดลัดตะแม่
เออผู้ใดจะของเดมือไปตาหันเนาะ
พ่อเบิ่งแม่เนาะ
ไปละ
แขน
เอาโซ่ใส่คอให้เขา คือฟิวเท่าเขาได้ของใหม่แท้วะ ฮะ ตื่นเต้นบ่คือฟิว ตื่นเต้นบ่ ไอ้โซ่ใหม่ หัดกันคักเลยเด้อ
มันหัดโพดตัวนั้น
หือ
มันหัดโพด
บ่เป็นหยังดอกมันหลมอยู่ อันนี้
เปิดประตูให้เขาติล่ะ
เอ้อ
เดี๋ยวพี่วิเฝ้า
มาเด้อเจ้าถิ่นเข้ามาอีก เชิญ
ไปดูดิกโดด
โอ้ยดึกดิกโดดพะนะ
โดนแล้วว่าสิบ่ขา เล่นตามันยัง
ฮะ
เดี๋ยวว่าบาดผิดว่ามันเป็น โดนแล้วว่าสิบ่ขา อ้าวดุกดิกโดดให้น้องงุนเอาดุกดิก
บ่กล้าลง
อยู่นี่เท่าแล้วกันบนลง
อือ
อยู่นี่
อืมคนหนึ่งบ่กล้าลง หือหือ
จับออกกัน
<laughs> ไปยางยาง
ดุกดิก
ไปยางลูกไปยางเอาดึงกันจะดึงกันของสิหลุดคอ ให้เราเรียนไปของเรา
ดุกดิกดุกดิก เกี่ยวขาโอ้ย
หืม กระเป๋าอหย่างเฮ้ย ฮะ ใส่ละเจ้าทินเขาอยู่ใส่ละเขาบอกลง
ไปห้างงานไปเถอะ
เอ้ยตายลูกกูตายลูกกู
ไม่ย่านไม่ย่านดอกลูกมาพัดอ่ะ มีไม่ได้มากเลย
เรามาเราไปแล้ว เรามาตั้งแต่มื้อเช้านี่
อันพวกนี้เออมันจะถือตัว
อืม
มาไฟมามันตัว
อืม
นี่เสียงคุยเอง
ได้ล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพักกันไปใส่ลูก ไปไหนกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของใช้ครับพ่อ
ฮะ
ไปซื้อของใช้ครับ
โอ้
พ่อทานข้าวยังครับ
ยังเลยนู่นล่ะอีกจักบ่ายสามคนละตะเก้า
โอ้ครับพ่อ
ไปพักกันย่างเอาจะลูกหรือมีรถอยู่ ไปเข้าตลาดบ่ วันบ่ได้เข้ามาพี่น้องอยากเข้ามามื้อนี้ เอามันยังเปลี่ยนเพิ่นคือไหลลงมาปรับปรุงรูปแบบใหม่บ่หรือจังใดพี่น้อง ฝนตกเพิ่นเลยเอารถแห่เสียบเข้ามาทางในพี่ติ ฮะ ไปเพิ่นไปลูกไปไปย่างไปทั้งพี่
เอาพี่ไปท่าพี่
ฮะมันมีเพลงว่าแม่นติ
เพลงที่สายเขาเปิดที่บ่
โอ้คือเป็นตาไห้แถวนี้พุ่นน่ะ บาดยืนจังหวะยืนนั่นไหม ฮะ คือยืนเป็นตาไห้แท้ ไปย่าง ย่างทางไหนก็ย่าง สิเป็นทางผิดที่แล้วพอดีว่าหมู่บ้านนี่เนาะ ไปย่างเฮา
จับกันจับ
ไปย่างไปทางนี้ก็ไปสั่นไปไปย่างย่าง
เออเอาพันกันที่ถูไป
เออ
ไป ไปเที่ยวกับมา
มามาย่างพี่ ไปสำรวจพื้นที่เรา ฝนตกฝนล้มเฮียง
เอา เอา
ไปย่างไปพุ่นไหมลูกย่างไปพุ่นไหม
ไปดูนี่ยัง
โอ้ยเอาของขาไหมเฮ้ย
ปวดออกอีเหี้ยปวดออก นิ้ว จักมาสิ
อืม อ่ะมั่วกันไปแล้วไปสิไปทางไหนก็บ่ไป ไปย่างย่างดูดิย่างลูกย่างย่างน้ำไม่ฟิวไป เดี๋ยวเจ้านายก็ไปเจอเจ้าทินเขาไปลูกย่าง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  โอ้ยหลุดคอซะนะ
เอา
<laughs>
เอา ที่ไหนสั่น
ไปลูกย่างย่างย่าง มามาเร็ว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 
หยุดเปิดรถให้ได้บ่แล้วสิไปเอาอันนี้ในรถ
เอาอย่างอีก
ดีว่าไปเร็ว มา
หื
มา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 
ไปเอา
ไปใส่เดี๋ยวนี้เอาหมุนมันบ่เป็นน้ำเดียวเด่น
บ่ยอมย่างพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในสักก่อนเดี๋ยวหามีเพลง หามีเสียงเพลง
เอา
หยุด
หมุนนี่หมุนแล้วจูง
ไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง